ปีนี้ก็จะแม่นหนาวคักหนาวแน่เจ้าหนาวบ่เฒ่า
หนาวอยู่
หนาวคักหลายข่อยก็เริ่มเหี่ยวบ่ออกแล้วเด้
แต่หึงล่ะ
เป็นอาทิตย์แล้วเนาะ
คือบ่บอกข่อย
แนวจั่งซี้มันก็หาแต่สิได้บอกกันอยู่ติก็ซ่อมเบิ่งเอาตัว
ปะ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 ไปหาหมอ ไปแต่งตัว
ปอบมึงเอ้ยจะมันปึกคักปึกแน่เนาะ
ห่วยคือกินหลายแท้ น้ำหนักไปเท่าไหร่เลยนี่นี่
น้ำหนักตัวน้ำหนักหมู
โอ้ยน้ำหนักโตแล้วเนาะ
น้ำหนักตัวห้าสิบสี่น้ำหนักหมูเจ้าก็โล
โอ้ยเว้าให้เงินหรือเว้าให้เสีย
อย่าไปเสียกรู้จักกิตนะ
โอ้
ห่วยคนกินนี่จะมาถ่วงเลย
สาธุเด้อไผผ่านมาเห็นคลิปนี้แล้วก็ขอให้เฮงๆปังๆไปนำกันเด้อ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะวัลภาพาซุมือเจ้ามาวัดป่าบ้านตาดจังหวัดอุดรธานี เป็นวัดของหลวงตามหาบัวเนาะอันนี้เป็นเจเจดีย์อัฐิ เนาะอัฐิงามมากๆเลยค่ะเพื่อนๆค่ะอัฐิที่ไว้ไว้อัฐิของหลวงตามหาบัวค่ะบ่รู้ว่าเพิ่นสิให้ขึ้นบ่เนาะแต่ว่ากะเบิ่งบริเวณโดยรอบเนาะ สวยแบบนี้เลยค่ะ สุดยอดมากค่ะ เดี๋ยวเดินดูก่อนว่าเขาจะให้ขึ้นไปข้างบนไหมเนาะ
เมื่อกี้เราไปทางไหนอะ
ด้านหลังไงเมื่อกี้เข้าด้านหลัง ก็เลยแบบไม่นึกไม่ก็เลยประตูปิดไง แต่ทีนี้ก็คือเข้าด้านหน้าค่ะเพื่อนๆค่ะด้านหน้าจะมีจะแบบนี้เลยสวยงามมาก เมื่อกี้พาเข้าทางผิดเนาะ อืมเพราะว่ามาครั้งแรกนะคะ วัดป่า วัดป่าอะไรบ้างบ้านตาดเนาะ เรามาดูวัดสวยๆกัน Let's go
ขอกางเกงหน่อย
แนะนำได้ดีมากเลย ส่วนนี้จะเป็นวิหารนะคะเพื่อนๆค่ะแล้ววรภาจะพาเพื่อนๆไปไหว้กราบพระพุทธรูปเนาะ บนวิหารกันค่ะ ตามมาเลยค่ะ ส่งเสียงดังไม่ได้เนาะ
มาตั้งไว้เพื่อบูชา บูชา
ปากก็บอกว่า หาเงินบ่พอใช้ นั่นแหละเจ้าบ่อยากเชื่อข่อยอ่ะ ข่อยบอกว่าให้ข่อยเอาผัวเพิ่มอีกผู้หนึ่ง หาเงินซอยกัน มันก็ค่อยสิมีรายได้เข้ามาในครอบครัวหลายๆ เสียข่อยแล้วก็แล้วเจ้าอ่ะ